สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูวาสนาภูมีนะคะสำหรับคลิปนี้เรายังคงอยู่ที่หน่วยจำนวนเชิงซ้อนค่ะคลิปนี้ครูจะพูดถึงเรื่องรากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อนค่ะไปดูกันเลยนะคะ สำหรับหัวข้อการหารากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อนนะคะครูจะแบ่งเป็น2หัวข้อย่อยค่ะนั่นก็คือการหารากที่2ของจำนวนเชิงซ้อนและการหารากที่ n เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ สำหรับการหารากที่2ของจำนวนเชิงซ้อนนะคะมีบทนิยามอยู่ว่าเรากำหนดให้ z เป็นจำนวนเชิงซ้อนใดๆนะคะรากที่2ของ z คือจำนวนเชิงซ้อน w ค่ะซึ่งเมื่อนำ w ไปยกกำลังสองนะคะจะมีค่าเท่ากับ z นั่นเองค่ะและถ้า w เป็นรากที่2ของ z เราจะได้ว่าลบ w ก็จะเป็นรากที่2ของ z ด้วยค่ะรากที่2ของจำนวนเชิงซ้อนใดๆนะคะที่ไม่ใช่0จะมีเพียง2จำนวนเท่านั้นค่ะซึ่งจะใช้ทฤษฎีบทนี้ในการหาคำตอบนะคะ กำหนดให้ z เท่ากับ x บวก yi ค่ะเราจะได้ว่ารากที่2ของ z มีอยู่2กรณีนะคะซึ่งกรณีขึ้นอยู่กับส่วนจินตภาพค่ะนักเรียนถ้าส่วนจินตภาพมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0นะคะจำนวนเชิงซ้อนที่เป็นรากที่2ของ z จะได้2จำนวนซึ่งก็คือบวกลบนะคะ root r บวก x หารด้วย2บวกด้วย square root r ลบ x ส่วน2นะคะคูณกับ i ซึ่งจำนวนเชิงซ้อนซึ่งเป็นรากที่2ของ z นะคะจะมี2ค่าเห็นไหมคะค่าบวกกับค่าลบทีนี้ถ้าพิจารณาส่วนจินตภาพซึ่งก็คือ y ติดลบนะคะนักเรียนสามารถหารากที่2ได้โดยสูตรนี้ค่ะเห็นไหมคะบวกลบ square root r บวก x ส่วน2ลบด้วย square root r ลบ x ส่วน 2i ค่ะนักเรียนเห็นไหมคะว่าเวลาที่เราจะเลือกใช้สูตร2สูตรนี้นะคะเราจะพิจารณาส่วนจินตภาพค่ะย้ำอีกครั้งนะคะถ้าส่วนจินตภาพมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0นะคะจำนวนเชิงซ้อนที่เป็นรากที่2ของ z จะใช้สูตรนี้ค่ะแต่ถ้าส่วนจินตภาพนะคะน้อยกว่า0เราจะใช้สูตรนี้ค่ะพูดง่ายๆก็คือถ้าเครื่องหมายตรงนี้เป็นบวกนะคะเราจะใช้สูตรนี้ถ้าเครื่องหมายตรงกลางตรงนี้เป็นลบนะคะเราก็จะใช้สูตรที่เป็นลบนะคะ สำหรับสูตรในทฤษฎีบทนี้นะคะจะมีตัวแปรอยู่2ตัวซึ่งก็คือ r และ x นะคะ r คือขนาดของจำนวนเชิงซ้อน z และ x คือส่วนจริงของจำนวนเชิงซ้อน z ค่ะสำหรับการพิสูจน์ทฤษฎีบทนี้นะคะถ้านักเรียนสนใจเดี๋ยวครูจะแปะไว้ท้ายคลิปนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปลองทำโจทย์กันค่ะไปดูตัวอย่างที่30กันนะคะนักเรียนโจทย์บอกว่าจงหารากที่2ของจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้จากสูตรเมื่อกี้นะคะเราได้มาแล้วค่ะ ข้อที่1เราจะหารากที่2ของ3บวก 4i ค่ะสิ่งที่เราต้องทำนะคะก็คือจะต้องหา r r คือขนาดของ3บวก 4i ค่าเท่ากับ5อีกตัวแปรหนึ่งก็คือ x นะคะ x คือส่วนจริงมีค่าเท่ากับ3ค่ะเราทราบแล้วว่าสูตรรากที่2นะคะมีให้เลือกใช้2กรณีใช่ไหมคะขึ้นอยู่กับเครื่องหมายของส่วนจินตภาพถ้าส่วนจินตภาพเป็นบวกนะคะสูตรที่เราเลือกใช้นะคะก็คือสูตรที่เครื่องหมายตรงกลางตรงนี้เป็นบวกค่ะ นั่นคือเราจะได้รากที่2ของ3บวก 4i คือ บวกลบ square root r บวก x ส่วน 2 นั่นก็คือ 5 บวก 3 ส่วน 2 บวกด้วย square root r ลบ x ส่วน 2 คูณ i r คือ 5 ลบ x คือ 3 นะคะ ส่วน 2 แล้วคูณด้วย i ค่ะ เราจะได้รากที่ 2 ของ 3 บวก 4i คือบวกลบ 2 บวก i นั่นเองค่ะ ถ้าเราหยิบ 2 บวก i ไปยกกำลัง2นะคะนักเรียนจะมีค่าเท่ากับ 3 บวก 4i ค่ะ และถ้าเราหยิบลบ 2 ลบ i ไปยกกำลัง2ก็จะมีค่าเท่ากับ 3 บวก 4i ค่ะ 2 บวก i ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับหน้ากำลัง2บวก 2 หน้าหลังบวกหลังกำลัง2 i กำลัง2มีค่าเท่ากับลบ1เห็นไหมคะ4ลบ1ได้ 3 3 บวก 4i นั่นเองค่ะ ไปดูข้อ 3 กันค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะนักเรียนเราจะต้องไปหา r ค่ะ r ก็คือขนาดนะคะ มีค่าเท่ากับ square root ลบ2ยกกำลัง2บวกด้วยลบ2 root 3ยกกำลัง2ค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ root 4บวก12นะคะ เท่ากับ root 16ซึ่งมีค่าเท่ากับ4ค่ะ x นะคะก็คือลบ2นั่นเอง เราจะได้รากที่2ของลบ2ลบ2 root 3i มีค่า เท่ากับบวกลบ square root r บวก x นะคะ r เท่ากับ 4 บวก x ก็คือลบ2หาร 2 ทีนี้เราไปดูค่ะนักเรียนส่วนจินตภาพเห็นไหมคะ น้อยกว่า 0 ติดลบ ดังนั้นสูตรที่เลือกใช้ตรงนี้ก็จะเป็นลบนะคะ ลบด้วย square root r ลบ x นะคะ ซึ่งก็คือ 4 ลบกับลบ 2 แล้วก็หารด้วย 2 ค่ะ คูณด้วย i นะคะ เราจะได้รากที่ 2 ของลบ2ลบ2 root 3i ก็คือบวกลบ1ลบ root 3i นั่นเองค่ะ ดังนั้นรากที่ 2 ของลบ2ลบ2 root 3i ก็คือ1ลบ root 3i และลบ1บวก root 3i นั่นเองค่ะ นั่นคือถ้านักเรียนนำทั้ง2ตัวเนี่ยนะคะ ไปยกกำลัง2นะคะ จะมีค่าเท่ากับลบ2ลบ2 root 3i ค่ะ นักเรียนลองไปยกกำลัง2ดูนะคะ ตัวอย่างที่ 31 จงหาค่า x จากสมการ x กำลัง4เท่ากับ 119บวก 120i นะคะ ข้อนี้ค่ะเราจะใช้ความรู้การหารากที่ 2 เมื่อกี้นะคะ มาช่วยในการแก้ปัญหาค่ะ โดยแผนการของเราก็คือมี x กำลัง4เท่ากับ 119บวก 120i ค่ะ ครูจะหารากที่ 2 นะคะ ซึ่งครูจะได้ x กำลัง2ออกมา 2 ค่านะคะ ซึ่งตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นบวกอยู่ข้างหน้าวงเล็บแบบนี้ อีกตัวหนึ่งก็เป็นลบแบบนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นเราจะดำเนินการหารากที่ 2 อีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งเราก็จะได้ค่า x นะคะ ซึ่งกรณีที่ 1 นะคะ ก็จะได้ x ออกมา 2 ค่า กรณีที่ 2 ก็จะได้ 2 ค่า หมายความว่าหลังจากการที่เราหารากที่ 2 2 ครั้ง เราจะได้ x ออกมา 4 ค่าค่ะ นั่นหมายความว่า x ทั้ง 4 ตัวนี้คือรากที่ 4 ของ 119 บวก 120i นั่นเองค่ะ ไปลองทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เราจะไปหารากที่ 2 ของ 119 บวก 120i นะคะ เราก็จะต้องไปหาขนาดหรือว่า r ของ 119 บวก 120i ค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ square root 119 ยกกำลัง2บวก 120 ยกกำลัง2ซึ่งมีค่าเท่ากับ 169 ค่ะ และในที่นี้นะคะ ตามสูตรต้องมี x ใช่ไหมคะ x คือส่วนจริงก็คือ 119 ค่ะ จากนั้นนะคะ ครูจะเริ่มหารากที่ 2 ของ 119 บวก 120i นะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับบวกลบ square root r บวก x นะคะ r ของเราคือ 169 x คือ 119 หาร 2 โจทย์เป็นบวกนะคะ เลือกใช้สูตรที่ตรงกลางเป็นบวก บวกด้วย r ลบ x นะคะ ก็คือ 169 ลบ 119 ส่วน 2i จะได้เป็นรากที่ 2 ของ 119 บวก 120i มีค่าเท่ากับบวกลบ 12 บวก 5i จากบรรทัดนี้นะคะนักเรียนเราจะได้ว่า x กำลังสองนะคะ จะมีค่าเท่ากับ 12 บวก 5i นะคะ และอีกตัวหนึ่งก็คือลบ 12 ลบ 5i ค่ะ จากนั้นเราจะไปหารากที่ 2 ของทั้ง 2 ตัวนี้กันค่ะ ตามสูตรเราก็ต้องไปหา r ใช่ไหมคะ r หรือว่าขนาดของ 12 บวก 5i นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ square root 12 ยกกำลัง2คือ 144 นะคะ บวก 5 ยกกำลัง2ซึ่งก็คือ 25 นะคะ ได้ 169 ดังนั้น r จึงมีค่าเท่ากับ 13 ค่ะ ไปแทนค่าในสูตรนะคะ จะได้เป็น square root 13 บวก 12 หาร 2 โจทย์ตรงนี้เป็นบวกนะคะ ดังนั้นสูตรตรงนี้ก็จะเป็นบวก บวกด้วย square root 13 ลบ 12 หาร 2 คูณกับ i ค่ะ ซึ่งจะได้เป็นบวกลบ 5 ส่วน root 2บวก 1 ส่วน root 2คูณ i ค่ะ ตอนนี้นะคะนักเรียนเราได้ x ในกรณีที่ 1 นะคะ มีค่าเท่ากับ 5 ส่วน root 2บวก 1 ส่วน root 2คูณ i อีกตัวหนึ่งก็คือลบ 5 ส่วน root 2ลบกับ 1 ส่วน root 2คูณ i ค่ะ ในทำนองเดียวกันค่ะนักเรียน เราก็จะไปหารากที่ 2 ของลบ 12 ลบ 5i ค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับบวกลบ square root 13 บวกด้วยลบ 2 หารด้วย 2 นะคะ โจทย์เป็นลบดังนั้นสูตรก็ต้องเป็นลบค่ะ ลบด้วย square root 13 ลบกับลบ 12 แล้วหารด้วย 2 คูณกับ i ค่ะ จะได้เป็นบวกลบ 1 ส่วน root 2 ลบกับ 5 ส่วน root 2 คูณ i ค่ะ นั่นคือเราจะได้ x เพิ่มมาอีก 2 ตัวนะคะ นั่นคือ 1 ส่วน root 2 ลบ 5 ส่วน root 2 คูณ i และลบ 1 ส่วน root 2 บวกด้วย 5 ส่วน root 2 คูณ i ค่ะ x ทั้ง 4 ตัวนะคะ ถ้าเราหยิบไปยกกำลัง 4 จะมีค่าเท่ากับ 119 บวก 120i ค่ะ นักเรียนลองไปยกกำลัง 4 ดูนะคะ สำหรับหัวข้อที่ 16.2 นะคะ เราจะไปหารากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อนค่ะ หัวข้อนี้นะคะ ครูจะพานักเรียนไปใช้ทฤษฎีบทของเดอมัวค่ะ มาช่วยในการหารากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อน z นะคะ เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวก ถ้ากำหนดให้ w เป็นจำนวนเชิงซ้อนใดๆนะคะ n เป็นจำนวนเต็มบวก รากที่ n ของ w คือจำนวนเชิงซ้อน z ซึ่งสอดคล้องกับสมการ z ยกกำลัง n เท่ากับ w ค่ะ เราลองไปดูตัวอย่างกันนะคะ ข้อที่1นะคะ เราจะหารากที่ 3 ของ 1 นะคะ นั่นก็คือเราจะหาจำนวนเชิงซ้อน z ซึ่งยกกำลัง 3 เท่ากับ 1 ค่ะนักเรียน ปกติถ้าในระบบจำนวนจริงใช่ไหมคะ รากที่ 3 ของ 1 นะคะ ก็คือ 1 นั่นเอง แต่พอเราเรียนระบบจำนวนเชิงซ้อนแล้วนะคะ รากที่ 3 ของ 1 จะมีถึง 3 ค่าด้วยกันค่ะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ยกกำลัง 3 แล้วมีค่าเท่ากับ 1 ครูจะกำหนดให้ z นะคะ ซึ่งเท่ากับ r cos เซตาบวก i sin เซตาเป็นรากที่ 3 ของ 1 ค่ะ นั่นหมายความว่า z ยกกำลัง 3 จะมีค่าเท่ากับ 1 นะคะ และจากทฤษฎีบทของเดอมัวเราจะได้ว่า ถ้าเรามี z ซึ่งเท่ากับ r คูณกับ cos เซตาบวก i sin เซตา z ยกกำลัง 3 ก็จะมีค่าเท่ากับ r กำลัง 3 คูณ cos 3 เซตาบวก i sin 3 เซตาค่ะ ต่อไปเราจะมาเปลี่ยน 1 นะคะ ให้อยู่ในรูปของเชิงขั้วนะคะ ซึ่งเราจะได้ว่า 1 คือ 1 บวก 0i นะคะ ซึ่งก็คือ 1 คูณ cos 0 บวก i sin 0 นั่นเองค่ะ จาก z ยกกำลัง 3 เท่ากับ 1 นะคะ เราก็จะได้ว่า r ยกกำลัง 3 คูณ cos 3 เซตาบวก i sin 3 เซตามีค่าเท่ากับ 1 คูณ cos 0 บวก i sin 0 ค่ะ จากคลิปที่ผ่านมานะคะ นักเรียนเราทราบแล้วว่า ถ้ากำหนดให้จำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้ว2จำนวนเท่ากันนะคะ นั่นหมายความว่า r จะต้องเท่ากันค่ะ และเซตานะคะ ลบกันจะต้องเท่ากับ 2k พายค่ะ เมื่อ k เป็นจำนวนเต็มนั่นเอง r ยกกำลัง 3 มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ นั่นคือเราจะได้ r เท่ากับ 1 ค่ะ3เซตาลบ0เท่ากับ 2k พาย นั่นคือ3เซตาเท่ากับ 2k พายนะคะ เซตาจึงมีค่าเท่ากับ 2k พายหารด้วย 3 นั่นเองค่ะ เมื่อ k เป็นจำนวนเต็ม ดังนั้นตอนนี้เราจะได้ z ที่ยกกำลัง 3 แล้วมีค่าเท่ากับ 1 นะคะ z จะเป็นจำนวนเชิงซ้อนที่มี r เท่ากับ 1 ค่ะ และมี argument ของ z ก็คือ 2k พายส่วน 3 นั่นคือ z มีค่าเท่ากับ 1 คูณกับ cos 2k พายส่วน 3 บวก i sin 2k พายส่วน 3 เมื่อ k เป็นจำนวนเต็มนะคะ ต่อไปเราจะนำ k นะคะที่เป็นจำนวนเต็มไปแทนค่าค่ะ เราจะได้ z แต่ละตัวซึ่งเป็นรากที่ 3 ของ 1 ค่ะ ครูจะแทน k ด้วย 0 1 และ 2 นะคะ และจะแทน z ที่เกิดจากการแทน k ด้วย 0 1 และ 2 เป็น z 1 z 2 และ z 3 ตามลำดับค่ะ เมื่อแทน k เท่ากับ 0 นะคะ argument ของ z จะกลายเป็น 0 ค่ะ เราจะได้ z 1มีค่าเท่ากับ 1 คูณ cos 0 บวก i sin 0 cos 0 มีค่าเท่ากับ 1 sin 0 มีค่าเท่ากับ 0 นะคะ ดังนั้น z 1จะมีค่าเท่ากับ 1 ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าเมื่อเราแทน k เท่ากับ 0 นะคะ z 1คือรากที่ 3 ของ 1 นะคะ ตัวแรกเลยก็คือ 1 นั่นเองค่ะ หยิบ 1 ไปยกกำลัง 3 จะมีค่าเท่ากับ 1 ค่ะ ตัวที่ 2 นะคะ ครูจะแทน k เท่ากับ 1 ค่ะ เมื่อเราแทน k เท่ากับ 1 นะคะ argument ของ z จะกลายเป็น2พายส่วน 3 ค่ะ เราจะได้ z 2เท่ากับ 1 คูณ cos 2พายส่วน 3 บวก i sin 2พายส่วน 3 และเมื่อเราแทนค่า cos 2พายส่วน 3 และ sin 2พายส่วน 3 นะคะ เราจะได้ z ตัวที่ 2 นะคะ เท่ากับลบเศษ1ส่วน2บวกรูท3ส่วน2คูณ i ค่ะ เมื่อแทน k เท่ากับ 2 นะคะ argument ของ z จะกลายเป็น4พายส่วน 3 ค่ะ ซึ่งเราจะได้ z 3เท่ากับ 1 คูณ cos 4พายส่วน 3 บวก i sin 4พายส่วน 3 และเมื่อเราหาค่า cos และ sin 4พายส่วน 3 นะคะ เราจะได้ z 3เท่ากับลบเศษ1ส่วน2ลบรูท3ส่วน2 i ค่ะ และถ้าเราแทน k ด้วยจำนวนเต็มอื่นๆนะคะ 3 4 5 6 ไปเรื่อยๆนะคะ ค่า z ที่ได้ก็จะซ้ำกับ z 3ตัวนี้ค่ะ จะซ้ำกับ z 1 z 2 z 3นะคะ ดังนั้นรากที่ 3 ของ 1 นะคะ ก็จะมีแค่ 3 ตัวเท่านั้น ซึ่งก็คือ 1ลบ1ส่วน2บวกรูท3ส่วน2คูณ i ลบ1ส่วน2ลบรูท3ส่วน2คูณ i ค่ะ เมื่อเราเขียนเวกเตอร์เชิงซ้อนที่เป็น z 1 z 2 z 3ลงไปนะคะ นักเรียนจะพบว่า ผลต่างของ argument ของ z ที่อยู่ติดกันจะมีค่าเท่ากัน ซึ่งเท่ากับ2พายส่วน3ค่ะ สำหรับข้อที่ 2 นะคะ จงหารากที่ 6 ของลบ64 ให้นักเรียนไปลองทำเองนะคะ นักเรียนจะได้ผลลัพธ์ออกมาทั้งหมด 6 ค่าที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งครูเขียนคำตอบไว้ให้แล้วนักเรียนลองเช็คดูนะคะว่าได้คำตอบตรงกับครูไหม จากตัวอย่างข้างต้นนะคะ ก็จะนำไปสู่ทฤษฎีบทที่ช่วยในการหารากที่ n ที่ง่ายขึ้นค่ะ ทฤษฎีบทนี้บอกว่าถ้าเรากำหนด w เท่ากับ r cos theta บวก i sin theta รากที่ n ของ w จะมีทั้งหมด n รากที่แตกต่างกันค่ะ และถ้าครูกำหนดให้ z คือรากที่ n ของ w นะคะ z จะสามารถหาได้จากกรณอันดับที่ n ของ r คูณกับ cos เซตาบวก 2k พายส่วน n บวกด้วย i sin เซตาบวก 2k พายส่วน n ค่ะ แล้วเราจะแทน k เท่ากับ 0 1 2 3 ไปเรื่อยๆ จนถึง n ลบ1นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ครูหารากที่ 5 ค่ะนักเรียน รากที่ 5 ของจำนวนเชิงซ้อนใดๆ ก็จะมีทั้งหมด 5 รากที่แตกต่างกันค่ะ โดยจะเกิดจากการแทน k นะคะ ด้วย 0 1 2 3 4 ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะได้ 5 ค่าที่แตกต่างกันค่ะสำหรับการพิสูจน์ทฤษฎีบทนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะแปะไว้ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเราลองไปทำโจทย์กันค่ะ ตัวอย่างที่ 32 จงหารากที่ 3 ทั้งหมดของ z เท่ากับลบ1บวกรูท 3i นั่นคือหาจำนวนเชิงซ้อนใดๆ ที่เมื่อยกกำลัง 3 จะมีค่าเท่ากับลบ1บวกรูท 3i นะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 ค่าที่แตกต่างกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องไปเปลี่ยนลบ1บวกรูท 3i ให้อยู่ในรูปเชิงขั้วค่ะลบ1บวกรูท 3i นะคะนักเรียนเป็นจำนวนเชิงซ้อนที่มี r เท่ากับ 2 นะคะ และถ้าเราเขียนกราฟลบ1บวกรูท 3i จะเป็นจำนวนเชิงซ้อนซึ่งอยู่ในควอดแรนต์ที่ 2 ค่ะ จากค่า tan นะคะที่เท่ากับ y ส่วน x tan เท่ากับลบรูท3นั่นคือเซตาเท่ากับ2พายส่วน 3 นั่นเองค่ะ เราจะได้ลบ1บวกรูท 3i เท่ากับ2คูณ cos 2พายส่วน 3 บวก i sin 2พายส่วน 3 ค่ะ เมื่อเราได้ z ที่อยู่ในรูปเชิงขั้วแล้วนะคะ เราก็จะไปแทนค่าสูตรกันค่ะ จากสูตรเมื่อกี้นะคะ เราจะได้ว่ารากที่ 3 ของ z นะคะ คือกรณอันดับที่ 3 ของ r คูณกับ cos เซตาบวก 2k พายส่วน 3 บวกด้วย i sin เซตาบวก 2k พายส่วน 3
แทนค่าค่ะ
คือกรณอันดับที่ 3 ของ 2 นะคะ 2 คือ r ค่ะ เซตาคือ 2k พายส่วน 3 เห็นไหมคะ แทนค่าตรงนี้นะคะ และเนื่องจากเราหารากที่ 3 นะคะ n ตรงนี้ก็จะเป็นเลข 3 ค่ะนักเรียน k จะแทนด้วย 0 1 และ 2 ค่ะ เมื่อเราแทนค่า k เท่ากับ 0 นะคะ พจน์นี้นะคะ ทั้งพจน์จะกลายเป็น2พายส่วน 9 ค่ะ เราจะได้ z ตัวที่ 1 จากการแทน k เท่ากับ 0 เป็นกรณอันดับที่ 3 ของ 2 คูณ cos 2พายส่วน 9 บวก i sin 2พายส่วน 9 ค่ะ และเมื่อเราแทน k เท่ากับ 1 นะคะ argument ของ z จะกลายเป็น2พายส่วน 3 บวก2พายแล้วก็หารด้วย 3 นะคะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ8พายส่วน 9 นั่นเองค่ะ จึงได้ z2 เป็นกรณอันดับที่ 3 ของ 2 คูณกับ cos 8 พายส่วน 9 บวก i sin 8 พายส่วน 9 ค่ะ และถ้าเราแทน k เท่ากับ 2 นะคะ เราจะได้เป็น 2 พายส่วน 3 บวก 4 พาย แล้วหารด้วย 3 ค่ะ ซึ่งก็คือ 14 พายส่วน 9 นั่นเองค่ะ นั่นคือ z ตัวที่ 3 จะเท่ากับกรณอันดับที่ 3 ของ 2 คูณ cos 14 พายส่วน 9 บวก i sin 14 พายส่วน 9 ค่ะ ทั้ง 3 ค่านี้นะคะเป็นรากที่ 3 ของลบ1บวกรูท 3i ค่ะ ซึ่งถ้าเรานำแต่ละค่านะคะ ไปยกกำลัง 3 จะมีค่าเท่ากับลบ1บวกรูท 3i ค่ะ ข้อนี้นักเรียนจะเห็นว่าครูตอบติดในรูปเชิงขั้วนะคะ2พายส่วน 9 8พายส่วน 9 14พายส่วน 9 เนี่ยนะคะ นักเรียนไม่ได้ท่องจำใช่ไหมคะ ถ้าเราจะหาค่าต่อเราต้องไปเปิดตารางก็จะได้เป็นแค่ค่าประมาณค่ะ ดังนั้นถ้าโจทย์อยู่ในรูปของพายส่วนอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ส่วน 2 ส่วน 3 ส่วน 6 ส่วน 4 นะคะ นักเรียนสามารถตอบติดเชิงขั้วไว้ได้เลยค่ะ เราไปดูตัวอย่างที่ 33 กันอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ โจทย์บอกให้เราหารากที่ 4 ของ 81 ค่ะ นั่นก็คือหาจำนวนเชิงซ้อนซึ่งยกกำลัง 4 แล้วมีค่าเท่ากับ 81 เราจะได้ทั้งหมด 4 ค่าที่แตกต่างกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องไปเปลี่ยน 81 ให้อยู่ในรูปเชิงขั้วค่ะ ซึ่งเราจะได้เป็น 81 คูณ cos 0 บวก i sin 0 นั่นคือรากที่ 4 ของ z นะคะ จะมีค่าเท่ากับกรณอันดับที่ 4 ของ 81 คูณกับ cos เซตานะคะ เซตาก็คือ 0 บวก 2k พายแล้วก็หารด้วย n ค่ะ บวก i sin 0 บวก 2k พายแล้วก็หารด้วย n เหมือนกันค่ะ ข้อนี้นะคะเราหารากที่ 4 เราจะแทน k เท่ากับ 0 1 2 และ 3 ค่ะ เราหารากที่ 4 นะคะ n ตรงนี้คือเลข 4 นั่นเองค่ะ ถ้า k มีค่าเท่ากับ 0 นะคะ argument ของ z พจน์นี้จะกลายเป็น 0 ค่ะ นั่นก็คือ z1 เท่ากับกรณอันดับที่ 4 ของ 81 คูณ cos 0 บวก i sin 0 และกรณอันดับที่ 4 ของ 81 มีค่าเท่ากับ 3 นะคะ จะได้เป็น 3 คูณ cos 0 บวก i sin 0 ซึ่ง cos 0 มีค่าเท่ากับ 1 sin 0 มีค่าเท่ากับ 0 เราจะได้จำนวนที่ยกกำลัง 4 แล้วมีค่าเท่ากับ 81 คือ 3 บวก 0i นั่นเองค่ะ ต่อไปครูจะแทน k เท่ากับ 1 นะคะ ถ้าเราแทนค่า k เท่ากับ 1 พจน์นี้จะได้เป็น2พายส่วน 4 ซึ่งก็คือพายส่วน 2 จะได้ z2 มีค่าเท่ากับ 3 คูณ cos พายส่วน 2 บวก i sin พายส่วน 2 cos พายส่วน 2 มีค่าเท่ากับ 0 sin พายส่วน 2 มีค่าเท่ากับ 1 นั่นก็คือจะได้จำนวนเชิงซ้อนตัวที่ 2 ที่ยกกำลัง 4 แล้วเท่ากับ 81 นะคะ ซึ่งก็คือ 0 บวก 3i นั่นเองค่ะ ถ้าแทน k เท่ากับ 2 นะคะ พจน์นี้จะกลายเป็น 4 พายส่วน 4 ซึ่งก็คือพายค่ะ เราจะได้ z3 มีค่าเท่ากับ 3 คูณ cos พายบวก i sin พาย cos พายมีค่าเท่ากับลบ1 sin พายมีค่าเท่ากับ 0 นั่นคือจะได้จำนวนลบ3บวก 0i นั่นเองค่ะ ต่อไปแทน k เท่ากับ 3 นะคะ argument ของ z จะกลายเป็น3 พายส่วน 2 จะได้ z ตัวที่ 4 คือ 3 คูณ cos 3 พายส่วน 2 บวก i sin 3 พายส่วน 2 cos 3 พายส่วน 2 มีค่าเท่ากับ 0 sin 3 พายส่วน 2 มีค่าเท่ากับลบ 1 จะได้ z ตัวที่ 4 นะคะ มีค่าเท่ากับ 0 ลบ 3i นะคะ หรือลบ 3i นั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ เราจะได้ z ทั้งหมด 4 ค่าที่ยกกำลัง 4 แล้วมีค่าเท่ากับ 81 นั่นก็คือ 3 3i ลบ 3 และลบ 3i นั่นเองค่ะ มีทั้งหมด 4 ตัวที่แตกต่างกันนะคะ ทฤษฎีบทต่อไปค่ะนักเรียน ถ้าครูกำหนดให้ z เท่ากับ x บวก yi หรือ z เท่ากับ a บวก bi นะคะ a คือส่วนจริง b คือส่วนจินตภาพนะคะ ซึ่งเป็นจำนวนจริงทั้งคู่ z1 ไปถึง zn ค่ะ คือรากที่ n ของ z เราจะพบว่าถ้าเรานำรากที่ n ของ z นะคะ มาบวกกันค่ะ จะมีค่าเท่ากับ 0 ข้อที่ 2 ก็คือขนาดของ z แต่ละตัวค่ะนักเรียนจะเท่ากับกรณอันดับที่ n นะคะ ของขนาดของ z ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกันค่ะ ครูขอใช้ตัวอย่างที่ 3 นะคะ ในการยกตัวอย่างประกอบทฤษฎีบทนั้นนะคะ จากทฤษฎีบทบอกว่าถ้าเรามี z ทั้งหมด n ตัวนะคะ ซึ่งเป็นรากที่ n ของ z เราหยิบ z แต่ละตัวค่ะนักเรียนมาบวกกันจะมีค่าเท่ากับ 0 นั่นคือ 3 บวก 3i บวกกับลบ 3 บวกกับลบ 3i เห็นไหมคะ มีค่าเท่ากับ 0 และข้อที่ 2 นะคะ บอกว่าขนาดของ z1 จะมีค่าเท่ากับขนาดของ z2 จะมีค่าเท่ากับขนาดของ z3 ค่าเท่ากับขนาดของ z4 และมีค่าเท่ากับกรณอันดับที่ n นะคะ ในที่นี้ n คือ 4 ของขนาดของ z ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนจะพบว่าถ้าครูหาขนาดของ z แต่ละตัวในที่นี้เห็นไหมคะ จะมีค่าเท่ากับ 3 หมดเลย และถ้าครูหาขนาดของ z ซึ่งโจทย์ข้อนี้ก็คือ 81 นะคะ เราก็จะได้ว่าขนาดของ 81 มีค่าเท่ากับ 81 นะคะ เมื่อถอดกรณอันดับที่ 4 ค่ะนักเรียนจะมีค่าเท่ากับ 3 เห็นไหมคะ ทฤษฎีบทนี้เป็นจริงนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะนักเรียนถ้าเราหารากที่ n ของ z นะคะ เราจะได้ทั้งหมด n ตัวค่ะ และถ้าเรานำรากแต่ละตัวมาบวกกันจะมีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ และถ้าเราหาขนาดของรากแต่ละตัวจะมีค่าเท่ากัน และมีค่าเท่ากับกรณอันดับที่ n ของขนาดของ z นั้นด้วยค่ะ ครูหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ